สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย FC สุผู้สุคน พี่น้องอะในเสาร์นี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ยายบลจะทำในวันนี้นะคะย่างปลาพี่น้อง ทำปลาช่อนนาย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ อันนี้เป็นเนื้อปลาทูที่เขาแกะแล้วนะคะ แกะแล้วบีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมามีส่วนผสมก็คือจะ ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นใส่ หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ พี่น้องแล้วก็ปรุงรสนะแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ อันนี้สำหรับพริกปลาทูเนาะ อ่ะผู้ใดสนใจสั่งเด้อพี่น้องเด้อยายบลไก่สิบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อ ไก่สิได้หนีไปเมืองนอกแล้วอ่ะ บัดนี้ที่เฮาย่างอยู่นี้นะคะ อันนี้คือขาย่าง ย่างปลานะคะพี่น้อง ขาย่างปลาไฟมันจะลุกเนี่ยเอาออกจากน้อยก่อน ไฟมันแห้งปานใดยังสินะพี่น้อง นี่ก็คือขาย่างปลาเพิ่งจะได้ขาย่างเดียวพี่น้องยังไม่ได้ออกจากรอบเลย นี่เพิ่นจะกินข้าวกินน้ำก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนั่นแหละ มื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้ออีก2 มื้อ ยายบลก็จะไปธุระตะฟองได้บัดพี่น้อง เดี๋ยวจะ พากินข้าวพี่น้องกินอันนั้นว่าไม่กินข้าวยายบลจะกินสลัดมาเด้อแต่กินนำกันพี่น้อง จ้าพี่น้อง บัดดีสุขุสุคนนะคะเด้อบัดดี FC อันเป็นที่รักและคิดถึงทุกคนนะคะมาเด้อบัดนี้ บนจะพากิน สลัด กุดระเบิงไฟควนอยู่ข้างหลังพี่น้อง สลัดผัก สลัดผักรวมมิตร อาหารคลีน อันนี้ก็จะเป็นปูอัดนะคะพี่น้องปูอัด ไข่ เดี๋ยวหมูเว้นยังค่อย ซอยตำมะฮุ่ง ซอยตำมะฮุ่งกับปลาย่างอันนี้กินห้องท้องก่อนพี่น้อง ใส่น้ำสลัดลงไป มันนั่น อยู่กับอันไฟกับฟืนอยู่กับควันก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ เด้อกินน้ำกันเด้อบัด เมื่อคืนนี่ซื้อปลาเผาพี่น้อง เมื่อคืนนี่ซื้ออันปลานิ่นเผาปลานิ่นย่างมา เฮ็ดปลาเผาไปสะกินกับลูกกับหลาน ทั้งอันซื้อปลาคอปลานี่มาน่ะ ยายบลจะไป มือฮื้อ ไปประกันสังคมพี่นะ จะไปเฮ็ดหยังว่าที่ประกันสังคม ก็บนจะไปเฮ็ดเอาเงินประกัน ไปเอาเงินประกันสังคม ในการที่เฮาเสีย ประกันสังคมมาแล้วก็ เฮาออกงานมาแต่ว่าเฮามีเงินสะสมอยู่ในหัน เดี๋ยวบนเช็คเบิ่งแล้ว ได้เงิน 40,000 กว่าบาทพี่นะ จริงๆแล้วไอ้บนไม่สิเปล่าตั้งแต่ ปีกายปีก่อนหั่นล่ะ คืออายุ55 ปีเขาไม่จิต ไปเปิดขึ้นได้ บัดนี้ยายบนมันมีเวลาพี่น้อง ยายบนกับหูอยู่ว่าเจ้าของได้เงิน40,000 กว่า 44,300 บาท แต่ยายบนมันมีเวลาไปเฮ็ดเอา บัดนี้ นี่ยายบนก็สิ ไปนอกหลายเดือนครึ่งปีเนาะ ก็เลยว่าเสียวไปเฮ็ดมาไว้หามันเข้า ก็จะได้ให้ลูกให้เต้าได้ทำทุนเจ้าของได้ทำทุนตองสินะพี่น้อง ผู้ใดเคยเฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานหยังก็แล้วแต่ ที่เฮามีประกันสังคม เช็คเบิ่งเด้อพี่น้องอายุ55ปีคือเบิก เงินขึ้นจากตรงนี้ได้นะคะ มันก็แล้วแต่ว่าไผสิได้หน่อยได้หลาย ไผสิมีอายุงานหน่อยหลาย ก็ได้ส่งหลายปี ก็ได้หลายบาท ตั้ง ผัวเก่าเย็บบนนี่พอเด็กหน่อยนี่ เราส่งมาหลายปี แล้วก็60ปีแล้วแต่เรายังบ่ทันไปเฮ็ดเอา แล้วก็ มีเงินเก็บสะสมอยู่ในหันแสน 150,000 160,000อยู่ มันได้ทุกคนเด้อพี่น้อง คันผู้ใดได้เฮ็ด งานเสียประกันสังคมหลายๆปีเช็คเบิ่ง มาตรา 33 40 39แต่ว่าของไอ้บนมันเขาในใครมาตรา40แซ่บพี่น้อง แซ่บ ปูอัดไข่ สลัดผักรวมมิตร หน้าไข่หน้าปูอัด ใส่มายองเนตจังหน่อยสิแซ่บเฮียง เจ้าบนชอบมันยองมันมายองเนตผสมน้ำสลัด แล้ว การที่เขาจะไปยื่นเอา เงินตรงนี้นะคะพี่น้องก็ เขาจะใช้ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็สมุดบัญชี ใช้เอกสารไว้เขาพร้อมเบอร์โทร หลังจากยื่น ขอสิทธิ์ภายใน ก็จะได้ภายใน2 อาทิตย์ 1 ถึง 2 อาทิตย์หรือยังช้าก็ประมาณ1 เดือน นั้นก็จะโอนเข้าบัญชีเฮาเลย เป็นอย่างยายบลคือหู เพื่อนยายบลไปเอามาแล้ว ได้ตามอายุงาน ได้ตามอายุการที่เราส่งประกัน ถ้าผู้ใด เฮ็ดงานไว้ส่งประกันไว้ และออกงานมา บ่รู้ว่าเจ้าของได้เช็คเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คุณอาจจะมีสิทธิ์ในตัวนั้น ก็ปูอัดได้เนี่ยพี่น้อง ก็ อาหารเช้ารองท้องมันนี่แบบง่ายๆ สาวทอดไก่คลุกบาร์บีคิว เฮ็ดให้ลูกมันกินไปโรงเรียนพะนะ ไอ้บนบ่มัก ไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเช้านี่ งานเต็มพี่น้อง ย่างปลาให้น้ำพริก มื้ออื่น นัดกับแม่ค้าตลาด สั่งให้เพิ่นเอาปลาดุกนา มาให้ กับปลาค่อ ยายบลสิเฮ็ดหม่ำปลาพี่น้องผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากผู้ใดสนใจสั่งเด้อผู้ใดอยากได้ให้พ่อให้แม่กิน ยายบลสิเฮ็ดหลายอยู่ คงจะเฮ็ดเป็น อาจจะเป็นเทื่อสุดท้ายของปีนี้นะคะ บ่มีเวลาแล้ว ยายบลสิเฮ็ด หลายๆให้พี่ให้น้องแล้วก็ผู้ใดซื้อผู้ใดสั่งยายบลก็สิเฮ็ดขายให้แล้วก็สิได้เซาไว้ เฮ็ดธุระเจ้าของบ้านนี่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายที่เข้ามา ให้กำลังใจ เขามาอุดหนุนสินค้าเขามาอุดหนุนของกับยายบลเนาะค่ะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้าสนใจสิ่งใดสั่งได้ทักได้จ้า